สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .6 ทุกคนนะคะ ค่ะ วันนี้คุณครูก็จะมาสอนเรื่อง โจทย์ปัญหาห.ร.ม. และค.ร.น. EP 2 ค่ะ ค่ะ เราไปดูกันเลยนะคะว่า โจทย์ปัญหาของห.ร.ม. และค.ร.น. เป็นยังไงนะคะ ค่ะ อันดับแรกนะคะ นักเรียนก็มาดูโจทย์ปัญหาที่ครูกำหนดให้ดังต่อไปนี้นะคะ แก้มซื้อดอกกุหลาบราคาดอกละ 8 บาทนะคะ นุชซื้อดอกลิลลี่ราคาดอกละ 25 บาทนะคะ และพึ่งซื้อดอกทานตะวันราคาดอกละ 16 บาทค่ะ ถ้าแต่ละคนจ่ายเงินซื้อดอกไม้เท่ากันจะจ่ายเงินอย่างน้อยที่สุด คนละกี่บาทและได้ดอกไม้คนละกี่ดอกนะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะนักเรียน อันดับแรกนักเรียนต้องทราบก่อนว่า โจทย์ข้อนี้ถามหาอะไรและกำหนดอะไรมาให้นะคะ ค่ะโจทย์ก็ข้อนี้ถามหาถ้าแต่ละคนจ่ายเงินซื้อดอกไม้เท่ากันนะคะ จะจ่ายเงินอย่างน้อยที่สุดคนละกี่บาทและได้ดอกไม้คนละกี่ดอกนะคะ โดยสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะคะก็คือ แก้มซื้อดอกกุหลาบราคาดอกละ 8 บาท นุชซื้อดอกลิลลี่ราคาดอกละ 25 บาท และพึ่งซื้อดอกทานตะวันราคาดอกละ 16 บาทนะคะ ค่ะเราไปดูวิธีคิดกันเลยนะคะ นักเรียนว่าคิดยังไงนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็หาจำนวนเงินที่น้อยที่สุดที่ทุกคนจ่ายเท่ากันก่อนนะคะ โดยเราจะหาค.ร.น. ของ 8 25 แล้วก็ 16 ก่อนค่ะ ค่ะ เมื่อได้แล้วนะคะ เราจึงหาจำนวนดอกไม้แต่ละชนิดนะคะ โดยหา จากการนำจำนวนเงินแต่ละคนหารด้วยราคาดอกไม้ 1 ดอกค่ะนักเรียน เราไปดูวิธีทำกันเลยนะคะว่าทำยังไงค่ะ ค่ะ อันดับแรกที่ครูบอกแล้วว่าให้หาจำนวนเงินที่น้อยที่สุดที่ทุกคนจ่ายเท่ากันก่อนนะคะ โดยหาค.ร.น. ของ 8 25 แล้วก็ 16 นะคะ ค่ะ นักเรียนก็เขียนมาเลย 8 25 แล้วก็ 16 หารด้วยจำนวนใดที่สามารถหาร 8 25 16 ลงตัวมีไหมคะ ทั้ง 3จำนวนเลย ไม่มีนะคะ เมื่อไม่มีแล้วนักเรียนก็มาหา 2จำนวนนะคะ ว่าจำนวนใดที่สามารถหาร 8 25 แล้วก็ 16 ลงตัว โดยครูจะใช้ 8 นะคะ 8 อะไรคูณกันแล้วได้ 8 8 1 เป็น 8 นะคะ 8 อะไรได้ 25 ไม่มีนะคะ ดังนั้นเรา 25 คงเดิมนะคะ นักเรียน แล้ว 8 อะไรได้ 16 ก็คือ 8 2 เป็น 16 นะคะ จะเห็นว่าไม่มีจำนวนใดที่สามารถหาร 1 25 แล้วก็ 2 ลงตัวแล้วนะคะ ค่ะ ดังนั้นค.ร.น. ของ 8 25 แล้วก็ 16 ก็คือ 8 คูณ 1 คูณ 25 แล้วก็คูณ 2 นะคะ เท่ากับ 400 ค่ะนักเรียน แสดงว่าแต่ละคนจ่ายเงินซื้อดอกไม้คนละ400 บาทนะคะ ค่ะ และแก้มซื้อดอกกุหลาบได้ในราคามี400 บาทหารด้วยดอกไม้ราคา8 บาทนะคะดอกละ8 บาทก็จะเท่ากับ50 ดอกนะคะนุชซื้อดอกลิลลี่ได้400หาร25ก็จะเท่ากับ16 ดอกค่ะและพึ่งซื้อดอกทานตะวันได้400หารด้วย16ก็จะเท่ากับ25 ดอกนะคะนักเรียน ค่ะ ดังนั้นแต่ละคนจ่ายเงินซื้อดอกไม้400 บาทแก้มซื้อดอกกุหลาบได้50 ดอกนะคะนุชซื้อดอกลิลลี่ได้16 ดอกและพึ่งซื้อดอกทานตะวันได้25 ดอกนะคะดังนั้นคำตอบก็ตอบเลยนะคะว่าแต่ละคนจ่ายเงินซื้อดอกไม้400 บาทนะคะโดยแก้มซื้อดอกกุหลาบได้50 ดอกนุชซื้อดอกลิลลี่ได้16 ดอกและพึ่งซื้อดอกทานตะวันได้25 ดอกนะคะนักเรียน ค่ะนักเรียนมาดูโจทย์ปัญหาข้อต่อไปกันอีกเลยนะคะกระเบื้องรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้าง 24 เซนติเมตรยาว 36 เซนติเมตรถ้าหน่องต้องการใช้กระเบื้องดังกล่าวนี้ปูให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีพื้นที่น้อยที่สุดนะคะหน่องจะต้องใช้กระเบื้องทั้งหมดกี่แผ่นเหมือนเดิมเลยนะคะนักเรียนเราก็ต้องทราบก่อนว่าโจทย์ถามหาอะไรและกำหนดอะไรมาให้นะคะจากโจทย์ข้อนี้นะคะกำหนดมาให้ก็คือว่าถ้าปูกระเบื้องให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีพื้นที่น้อยที่สุดนะคะหน่องจะต้องใช้กระเบื้องทั้งหมดกี่แผ่นนะคะและสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ก็คือ กระเบื้องรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่กว้าง 24 เซนติเมตรและยาว 36 เซนติเมตรนะคะ ค่ะนักเรียนมาดูวิธีคิดกันเลยนะคะค่ะปูกระเบื้องรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมที่มีพื้นที่น้อยที่สุดนะคะแสดงว่าต้องหาความยาวของด้านของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่ยาวน้อยที่สุดก่อนนะคะโดยหาครนของ 24 แล้วก็ 36 ค่ะ ค่ะเมื่อได้แล้วนะคะเราจึงหาจำนวนกระเบื้องนะคะนักเรียนโดยนำพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสหารด้วยพื้นที่ของกระเบื้องรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า1แผ่นค่ะ ค่ะนักเรียนไปดูวิธีทำกันเลยนะคะค่ะอันดับแรกที่ครูบอกว่าหาความยาวของด้านพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสที่พื้นที่น้อยที่สุดนะคะโดยหาครนของ 24 แล้วก็ 36 ค่ะค่ะได้ดังนี้นะคะนักเรียนก็เขียนมาเลย 24 กับ 36 จำนวนใดที่สามารถหาร 24 กับ 36 ลงตัวก็คือ 6 นะคะ 6 คูณอะไรได้ 24 ก็คือ 6 คูณ 4 นะคะ 6 คูณอะไรได้ 36 ก็คือ 6 คูณ 6 นะคะนักเรียนได้ 36 และนักเรียนก็มาดูนะคะว่า 4 กับ 6 จำนวนใดที่สามารถหารทั้ง2ลงตัวก็คืออะไรคะคือ 2 นะคะนักเรียนเราก็มาดูว่า 2 คูณอะไรได้ 4 ก็คือ 2 คูณ 2 นะคะ 2 อะไรได้ 6 ก็คือ 2 คูณ 3 เราจะเห็นว่า 2 กับ 3 เป็นจำนวนเฉพาะแล้วไม่มีจำนวนใดนอกจาก 1 นะคะที่สามารถหารได้นะคะ เราก็จะได้ครนของ 24 และ 36 ก็คือ6คูณ2คูณ2คูณ3เท่ากับ 72 ค่ะ ค่ะแสดงว่าพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสมีพื้นที่น้อยที่สุดมีความยาวด้านละ 72 เซนติเมตรนะคะนักเรียน ค่ะ นักเรียนดูนะคะพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่หาได้เมื่อกี้นะคะแต่ละด้านยาวด้านละ 72 เซนติเมตรนะคะโดยรูปสี่เหลี่ยมอันเล็กตัวนี้ครูให้ดูว่าเป็นพื้นกระเบื้องที่โจทย์กำหนดมาให้นะคะที่มีความกว้าง 24 เซนติเมตรและความยาวเป็น 36 เซนติเมตรนะคะ เนื่องจากกระเบื้องรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีพื้นที่เป็น 24 คูณกับ 36 เราก็จะได้ 864 ตารางเซนติเมตรนะคะคือพื้นที่กระเบื้อง 1 แผ่นนะคะ มีพื้นที่เป็น 864 ตารางเซนติเมตรค่ะค่ะและรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีพื้นที่เป็น 72 คูณกับ 72 นะคะก็คือด้านคูณด้านนะคะก็จะเท่ากับ 5,184 ตารางเซนติเมตรนะคะ ดังนั้นนะคะหน่องจะต้องใช้กระเบื้องทั้งหมดก็คือเอา ทั้งหมดนะคะก็คือ 5,184 หารด้วย 864 จะเท่ากับ 6 แผ่นนะคะ ค่ะคำตอบข้อนี้คือ 6 แผ่นนะคะนักเรียน ค่ะนักเรียนมาดูโจทย์ปัญหาข้อต่อไปอีกนะคะโรงภาพยนตร์เพชรรามาต้องการจัดที่นั่งโซน A จำนวน 176 ที่โซน B จำนวน 110 ที่และโซน C จำนวน 66 ที่โดยแต่ละโซนมีจำนวนที่นั่งในแต่ละแถวเท่ากันนะคะโรงภาพยนตร์แห่งนี้จะจัดที่นั่งได้มากที่สุดกี่ที่และได้กี่แถวเหมือนเดิมเลยนะคะสิ่งแรกที่นักเรียนต้องหาก็คือว่าโจทย์ต้องการทราบอะไรและโจทย์กำหนดอะไรมาให้นะคะจากข้อนี้นะคะโจทย์ก็กำหนดมาให้ว่าโดยให้แต่ละโซนมีจำนวนที่นั่งในแต่ละแถวเท่ากันนะคะโรงภาพยนตร์แห่งนี้จะจัดที่นั่งได้มากที่สุดกี่ที่และจะได้กี่แถวนะคะค่ะและนักเรียนก็มาดูว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้คืออะไรนะคะโดยสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้นะคะก็คือโรงภาพยนตร์เพชรรามาต้องการจัดที่นั่งเท่าไหร่คะโซน A 176 ที่โซน B 110 ที่และโซน C จำนวน 66 ที่นะคะ ค่ะนักเรียนไปดูวิธีคิดพร้อมกันเลยนะคะนักเรียนค่ะอันดับแรกนะคะหาจำนวนที่นั่งที่มากที่สุดในแต่ละแถวของแต่ละโซนนะคะโดยหาห.ร.ม.ของ 176 110 และ 66 นะคะนักเรียนเมื่อได้แล้วนะคะเราก็หาจำนวนแถวของแต่ละโซนนะคะโดยนำจำนวนที่นั่งของแต่ละโซนหารด้วยจำนวนที่นั่งที่มากที่สุดในแต่ละแถวค่ะ ค่ะวิธีทำนะคะนักเรียนอันดับแรกนะคะที่ครูบอกแล้วว่าให้หาจำนวนที่นั่งที่มากที่สุดในแต่ละแถวของแต่ละโซนนะคะโดยหาหรม.ของ176 110และ66ค่ะหาได้ดังนี้นะคะโดยครูจะใช้การแยกตัวประกอบนะคะ176ก็จะเท่ากับ2คูณ2คูณ2คูณ2และก็คูณ11นะคะ110จะเท่ากับ2คูณ5คูณ11ค่ะและ66ก็จะเท่ากับ2คูณ3คูณ11นะคะ ค่ะเราจะได้หรม.เป็น2คูณกับเท่าไหร่คะคูณกับ11เท่ากับ22นะคะ ค่ะแสดงว่าโรงภาพยนตร์แห่งนี้จัดที่นั่งได้มากที่สุดแถวละ22ที่นะคะนักเรียน โดยโซน A จัดที่นั่งได้176หารด้วย22เท่ากับ8แถวนะคะโซน B จัดที่นั่งได้110หารด้วย22เท่ากับ5แถวค่ะและโซน C นะคะจัดที่นั่งได้66หารด้วย22เท่ากับ3แถวนะคะนักเรียนค่ะแล้วจัดที่นั่งทั้งหมดได้8บวก5บวก3เท่ากับ16แถวนะคะ ค่ะดังนั้นโรงภาพยนตร์แห่งนี้จัดที่นั่งได้มากที่สุด22ที่และจัดได้16แถวค่ะ ค่ะนักเรียนไปดูโจทย์ปัญหาข้อต่อไปเลยนะคะลุงใจมีที่ดินรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้าง28เมตรและยาว40เมตรต้องการทำกำแพงล้อมที่ดิน3ด้านโดยเว้นด้านกว้างไว้1ด้านนะคะและปักเสาที่มุมทั้ง4นะคะให้เสาแต่ละต้นห่างเท่าๆกันลุงใจจะต้องปักเสาให้ห่างกันมากที่สุดกี่เมตรและใช้เสาทั้งหมดกี่เส้นนะคะ ค่ะเหมือนเดิมเลยนะคะอันดับแรกเราก็ต้องทราบอะไรก่อนทราบว่าสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบก็คือสิ่งที่โจทย์หานะคะคืออะไรก็คือลุงใจจะต้องปักเสาให้ห่างกันมากที่สุดกี่เมตรและใช้เสาทั้งหมดกี่เส้นนะคะ ค่ะเมื่อเราทราบสิ่งที่โจทย์ต้องการหาแล้วเราก็มาดูว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้คืออะไรนะคะก็คือ ลุงใจมีที่ดินรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้าง28เมตรและยาว40เมตรนะคะต้องการทำกำแพงล้อมที่ดิน3ด้านนะคะโดยเว้นด้านไว้1ด้านและปักเสาที่มุมทั้ง4นะคะ ค่ะนักเรียนมาดูวิธีคิดกันเลยนะคะว่าคิดยังไงนะคะค่ะนักเรียนดูพื้นที่ตัวนี้นะคะที่ครูทำมาให้นักเรียนดูนะคะจะเห็นว่า พื้นที่ตัวนี้มีความยาว40เมตรและกว้างเท่าไหร่คะ28เมตรนะคะโดยด้านตรงข้ามจะยาวเท่ากันนะคะนักเรียนค่ะเราจะทำกำแพงก็คือด้านยาวทั้งสองด้านและด้านกว้าง1ด้านด้านนี้เราไม่ทำนะคะนักเรียนค่ะแล้วนักเรียนมาดูนะคะว่าหาระยะห่างระหว่างเสาแต่ละต้นโดยหาหรม.ของ28แล้วก็40นะคะแล้วหาจำนวนเสาที่ใช้ทั้งหมดนะคะนักเรียน โดยนำจำนวนเสาที่อยู่ด้านยาวรวมกับจำนวนเสาที่อยู่ด้านกว้าง1ด้านนะคะ ค่ะเราไปดูกันเลยนะคะนักเรียนว่าหายังไงค่ะ ค่ะอันดับแรกที่ครูบอกไปแล้วว่าหาระยะห่างระหว่างเสาแต่ละต้นนะคะก็เราจะหาห.ร.ม.ของ28แล้วก็40นะคะหาได้ดังนี้นะคะ28เท่ากับ2คูณ2คูณ7นะคะแล้วก็40เท่ากับ2คูณ2คูณ2คูณ5นะคะเราจะเห็นห.ร.ม.ของ28แล้วก็40ก็คืออะไรคะ2คูณ2นะคะดังนั้นห.ร.ม.ของ28แล้วก็40ก็คือ2คูณ2เท่ากับ4นะคะนักเรียน ค่ะแสดงว่าลุงใจจะต้องปักเสาแต่ละต้นห่างกันเท่าไหร่คะ4เมตรนะคะ ค่ะเนื่องจากนะคะนักเรียนมาดูรูปนี้ไปพร้อมกันเลยนะคะครูทำมาให้นักเรียนดูเพื่อจะเข้าใจให้ง่ายขึ้นนะคะโดย ด้านกว้างเท่าไหร่คะ28เมตรด้านยาว40เมตรด้านตรงข้ามยาวเท่ากันนะคะและครูกำหนดจุดนะคะแทนเสานะคะที่ครูกำหนดแต่ละจุดตรงนี้นะคะแทนเสาและแต่ละเสาห่างกัน4เมตรนะคะนักเรียนเนื่องจากทำกำแพง3ด้านซึ่งกำแพงยาว40นะคะด้านนี้บวกกับ28แล้วก็บวกกับด้านนี้ก็คือ40นะคะจะเท่ากับ108เมตรนะคะนักเรียน ค่ะและปักเสาแต่ละต้นห่างกัน4เมตรนะคะแสดงว่ากำแพง3ด้านใช้เสาไปทั้งหมดก็คือเอาพื้นที่ที่เราจะใช้ปักเสานะคะ108หารด้วย4นะคะก็จะเท่ากับ27ต้นนะคะ ค่ะและปักเสาแรกที่มุมกำแพง1ต้นแสดงว่าใช้เสาทั้งหมด27บวกด้วย1นะคะนักเรียนอย่าลืมเสาต้นแรกมาด้วยนะคะดังนั้นก็จะเท่ากับ28ต้นนะคะและลุงใจจะต้องปักเสาให้ห่างกันมากที่สุด4เมตรและใช้เสาทั้งหมด28ต้นนะคะคำตอบข้อนี้ก็คือ4เมตรและ28ต้นค่ะนักเรียน ค่ะนักเรียนมาดูโจทย์ปัญหาข้อต่อไปอีกนะคะนักเรียนห้อง1เป็นชาย18คนและเป็นหญิง27คนนะคะครูต้องการแบ่งนักเรียนทั้งหมดออกเป็นทีมเพื่อแข่งขันการตอบปัญหานะคะโดยทุกทีมมีสมาชิกทั้ง2เพศเลยนะคะนักเรียนและสมาชิกเพศเดียวกันมีจำนวนเท่ากันนะคะครูจะแบ่งได้มากที่สุดกี่ทีมและแต่ละทีมมีนักเรียนชายกี่คนและมีนักเรียนหญิงกี่คนนะคะ ค่ะอันดับแรกเหมือนเดิมเลยนะคะเราก็ต้องทราบก่อนว่าโจทย์กำหนดอะไรมาให้ก็คือโดยทุกทีมมีสมาชิก2เพศนะคะและสมาชิกเพศเดียวกันมีจำนวนเท่ากันนะคะนักเรียนและครูจะแบ่งได้มากที่สุดกี่ทีมและแต่ละทีมมีนักเรียนชายกี่คนและมีนักเรียนหญิงกี่คนนะคะแล้วก็สิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ก็คือ จำนวนนักเรียนชาย18คนและจำนวนนักเรียนหญิง27คนนะคะ เราไปดูวิธีคิดกันเลยนะคะนักเรียนว่าคิดยังไงค่ะ ค่ะอันดับแรกนะคะนักเรียนเราก็จะหาจำนวนทีมที่แบ่งได้มากที่สุดก่อนนะคะโดยหาห.ร.ม.ของ18แล้วก็27นะคะ ค่ะเมื่อได้แล้วนะคะเราจึงหาจำนวนนักเรียนชายและจำนวนนักเรียนหญิงในแต่ละทีมค่ะ โดยนำจำนวนนักเรียนชายและนักเรียนหญิงนะคะ หารด้วยจำนวนทีมที่แบ่งได้มากที่สุดค่ะ ค่ะ วิธีทำนะคะนักเรียนก็จะได้ดังนี้นะคะ อันดับแรกที่ครูบอกแล้วว่าหาจำนวนทีมที่แบ่งได้มากที่สุดนะคะ โดยหาห.ร.ม.ของ 18 แล้วก็ 27 ค่ะ ค่ะ เราก็จะได้ 18 เท่ากับ2คูณ3คูณ3นะคะ แล้วก็ 27 เท่ากับ3คูณ3คูณ3นะคะ เราจะเห็นว่า ห.ร.ม.ของ 18 แล้วก็ 27 ก็คืออะไรคะ3คูณ3นะคะนักเรียน ดังนั้น ห.ร.ม.ของ 18 และ 27 ก็คืออะไรคะ 9 ค่ะ ค่ะ แสดงว่าแบ่งนักเรียนได้มากที่สุดกี่ทีมคะ ได้ 9 ทีมนะคะ ค่ะ เมื่อได้แล้วนะคะ แต่ละทีมมีนักเรียนชายกี่คน 18 คนหารด้วย 9 ก็จะเท่ากับทีมละกี่คนคะ 2 คนนะคะ แล้วก็นักเรียนหญิงนะคะ ก็คือ 27 หารด้วย 9 ก็จะได้ทีมละ 3 คนค่ะนักเรียน ค่ะ ดังนั้นนะคะครูจะแบ่งนักเรียนได้มากที่สุด 9 ทีม โดยมีนักเรียนชาย 2 คนและนักเรียนหญิง 3 คนนะคะคำตอบข้อนี้ก็คือ 9 ทีมมีนักเรียนชาย 2 คนและนักเรียนหญิง 3 คนนะคะ ค่ะสำหรับเนื้อหาเรื่องโจทย์ปัญหา ห.ร.ม.และ ค.ร.น. EP 2 นะคะนักเรียนก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับนักเรียนคนใดที่ไม่เข้าใจเนื้อหาเรื่องใดนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ห.ร.ม.หรือว่า ค.ร.น.นะคะ นักเรียนสามารถกลับไปทบทวนตามลิงก์ที่ครูส่งให้นักเรียนดูได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ